ทุกคนคิดว่าไงครับ ถ้าเกิดในเกมมีปุ่มปิด PVP ผมว่าเก่งนะ อยากได้ผลฟีนิกซ์ถาวรว่ะ เอ้า ผมมีแล้ว อ๋อ ลืมไปเลยเพราะว่าผมเติมที่ ลาวาบัคบริการเติมแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีไอดีการ์ดให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้ครับเลยนะคลิป สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เดือนนี้นะครับคือเดือนหกวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับห้าวันที่แล้วผมจะทำการลงคลิป spoil อัปเดตไปใช่ไหมครับที่ผ่านมาอีกห้าวันนะครับ ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรจากลิฟอินดาเลยนะครับ ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยใน Blox Fruits ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยครับ ในเมื่อเขาบอกว่าจะอัปเดตเร็วขึ้น ไม่มีแววเลยดีกว่าแต่ว่าไม่มีแต่ว่าว่าแบบไม่มีอะไรแบบไม่มีแววว่าเกมจะอัปเดตเร็วๆนี้เลยนะครับ ผมว่าเดือนหน้าก็ยังไม่มาครับ เอาจริงๆเลย ถ้าเกิดสมมติว่าอัปเดตมาปุ๊บ แล้วมันอัปเดตนิดเดียวนี่ผมโกรธนะเว้ย โกรธมากเลย นานขนาดเนี้ย แต่ว่าอัปเดตขึ้นแค่นิดเดียวแบบถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมมา ผมโกรธจริงๆนะ นะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าพี่ครับก็เขาอัปเดตเกมมันก็ใช้เวลานานนะครับพี่ ผมรู้แล้วครับ ผมแค่บ่น ผมแค่บ่น เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดู
Okay.
นะครับ เราจะลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ในโพสต์ของลิฟอินดากับ Blox Fruits ดูนะครับ ว่าเขาคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะครับ จะมีคนหัวร้อนที่แบบเกมไม่อัพไหม จะมีคนทำอะไรกันไหม ผมไม่รู้ว่าเขาจะด่าอะไรกัน หรือว่าเขาอยากได้ของอะไรกันนะ อันนี้ผมไม่รู้นะ อ่า ทุกคนคิดว่าเมื่อกี้นี้คือแชทของคุณอ่ะมาอีกแล้ว ทุกคนคิดว่ามันคือแชทเฟซของพวกคุณใช่ไหม มันคือของผมเอง ไม่ต้องเปิดไปดูนะ มันคือของผมเองนะ <laughs> มันคือของผมเองนะอย่าไปหาเปิดดูนะ โอเค ก็เลยนะครับ เราจะทำการสุ่มผลนะครับ เหมือนที่เราเคยทำนะครับ โอ้โห ไปเลยไปไปดูทวิตเตอร์ของลิปอินดา แล้วก็ทวิตเตอร์ของ Blox Fruits กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อ่าแอปแปลภาษาให้เรียบร้อยเลยนะ โอเคครับ เราอยู่ที่หน้าลิปอินดาแล้วนะครับ เป็นเพจของลิปอินดา ที่เขาชอบ spoil อัปเดต เราลองอ่านแชทคลิปล่าสุดที่เขาลงกันเลยนะครับซันเอ็กแดดนะครับที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะ เป็นผลโมจิชนกันนะครับ ผลโมจิน่าจะมี damage แล้วนะสำหรับ skill กลิ้งนะ เดี๋ยวเราลองอ่านเว้นดูที่อย่างที่เราได้บอกไปนะครับ เธอเดิม Spike Awake มันคือผล Spike Awaken เหรอ มีคนคิดเป็นผมดิ Spike Awake โมจิเหรอ โมจิตื่นเหรอ เออ ไม่นะ มันคือผลหนามตื่น <laughs> อะไรวะอ๋อคนก็ถกเถียงกันอยู่เหรอ อัปเดตสิบเจ็ดพันสามมาวันไหนครับ นี่มีคนถามนะ ไม่มีใครตอบด้วย อันนี้ก็คือผลโมจิตื่น อ่ะ ผมลืมเปลี่ยนภาษาเนี่ย ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้แล้วกัน อ่ะ ไม่เป็นไร ผมไม่แปลแล้วกันขี้เกียจโหลดโปรแกรม <laughs> เมื่อกี้นั่งคิด โอเคไม่ได้ เมื่อกี้ปิดปุ๊บ เออ อัดเลยละกันนะ เพราะว่าแบบ มันก็ไม่ได้มีคำอะไรที่แบบยากเกินไปนะ อันนี้เขาบอกบอกว่าเป็น skill F move หรือเปล่าครับไอ skill เป็นแบบโดนัทอะ อืม Spike revamp สไปวี ทู เออเอาเอาเข้าไปครับเอาเข้าไปมันคือผลสไปตื่นหรือ skill F ของผลโมจิตื่นหรือว่า revamp หรือปรับใหม่อืม โอเคคนเขาก็ถกเถียงกันนะ Waiting for the update it's been five updates of Shindo Life still no Shindo Life นะอัปเดตมาห้าอัปเดตแล้ว Blox Fruits ยังไม่มาเลย I think it's skill F though มันคือ skill F ตื่นนะครับของโมจิเอออะส่วนใหญ่จะเป็นการทะเลาะกันเรื่องผลโมจิมากกว่านะครับโมจิกับผลสไปซ์นะเราไปดูอันอื่นนะครับ นี่ครับเราลองดูแชทเราดูดูคอมเมนต์นี้ครับ When is the next update ปีหน้าเลยเหรอ <laughs> ปีหน้าเลยเหรอ That's my reaction right now <laughs> ดูหน้าเจ้าทะเลดิ นี่ you always remind me of those Final Fantasy reaction What the fuck ไม่เป็นไม่เป็นแบบ reaction ของ Final Fantasy เฉย เอ้ย อะไรเนี่ยต้นแบบเหรอต้น My reaction to the information reaction ของเขานั้นตอนที่เห็นโพสต์นี้ สามพันยี่สิบสองอัปเดตยี่สิบ Blox Fruits สามพันยี่สิบสองเลยผ่านเป็นพันปีเลยมีเป็น excited ผมเมื่อตอนที่ผมกำลังตื่นเต้น ปั่นจังวะ มี excited มีคนตื่นเต้นเต็มแล้ว and I'm back ไหน I'm back ว่ายังไม่เห็นเขามาโพสอะไรต่อเลย ใครเขาทำคุณทีขึ้นมาวะ มันก็มีอะไรแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าพวกการหาอัปเดตนะว่าถามว่าอัปเดตเมื่อไหร่นะครับ แล้วเราไปดูต้นตัวอย่างไอ้ต้นฉบับทวิตเตอร์ Blox Fruits อย่า เอ่ออันนี้โพสต์ล่าสุดอันนี้ที่เขา retweet แล้วลงล่าสุดตอน April ยี่สิบหกนะครับ ไม่น่ามีอะไรนะ When update ก็มีแต่คนถาม when update เดี๋ยวลองดูช่องของคนนี้ดิ อ่านแชทสิ อ๋อไม่มีแล้วอันนี้เป็นอันของปีที่แล้วโอเคนะครับคนเขาก็รอเหมือนเดิมนะแต่ตอนนี้ในทวิตเตอร์คนกำลังถกเถียงกันอยู่นะครับว่า ไอ้ที่ลิฟอินดาเอามันลงเนี่ยมันคือโมจิตื่นหรือว่าสไปซ์ วี สอง เนี่ยผมนึกว่าเขาจะแบบว่าเอออยากจะแบบว่ามีอัปเดตเร็วๆนะ อืมผมมีอย่างหนึ่งนะครับมีอย่างหนึ่งที่ผมจะให้ทุกคนดู เคยให้ดูไปแล้วล่ะนะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับจะหากัน นี่ครับที่ให้ Blox Fruits มีเนี่ยอยากให้ Blox Fruits มีอะไรนะครับ น่าสนใจนะอันนี้ถ้าว่างเราเข้ามาอ่านกันดูนะครับ My dad เศร้าจังวะ <laughs> อยากให้มีพ่ออยู่ในเกม PVP off เออ ทุกคนคิดว่าไงครับถ้าเกิดในเกมมีปุ่มปิด PVP ผมว่าเก่งนะเอาใจสายที่แบบกดโซโล่แบบไม่มีเซิร์ฟ PVP อ่ะเออ Two Duel Katana Love Fighting Style การต่อสู้ด้วยเชือกเกียร์ห้าฮาคิราชันเรือใหม่ ดูอีกสักสามโพสเออสามเมนต์นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> คาตาคุริ ผลยางตื่น ยางตื่น เอ่อ นี่ผลพีซดิสฟูดผลอะไรครับ แมกเนตผลแม่เหล็ก ฮาคิแคชชิ่ง โอ้โห เขาอยากได้ดาร์กเวท เขียนชื่อให้ด้วยไหม New ยู ไอ ใหม่ แอนิเมชันใหม่ แอนิเมชันการถือดาบใหม่ โมเดลมังกรใหม่ เหมือนฟินิกซ์ตื่นนะ อยากจะได้สองผลเหมือนหนวดดำ อืม น่าสนใจนะอันนี้ ประมาณนี้นะครับ ใครอยากรู้ก็ลองเข้ามาอ่านกันนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตผมจะมาลงให้นะ เออ นะ คนใน Twitter ก็นะถามหา การอัปเดตนะครับ แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องมันคือผลโมจิหรือผลสไปซ์นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ไม่ใช่แค่เรานะ ใน YouTube ที่แบบมีการถกเถียงกันนะครับ ใน Twitter เขาก็เถียงกันเหมือนกันว่ามันคือผลสไปซ์ revamp หรือว่าผลสไปซ์ตื่น หรือว่าเป็นผลโมจิตื่น ผลโมจิหรืออะไรก็ว่ากันไป นะครับ ชอบคลิปที่ฝากก็จะกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย่ อัปเดตนานนาน